และวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ EP 5 แล้วครับผมกับรายการมือใหม่หัดแต่ง รายการที่จะ inspire มือใหม่ทุกท่านให้สนุกกับการแต่งรถครับผม และบอกเลยว่าวันนี้เช่นเดิมฮะอยู่กับผมเอิร์ธยามาโมโต้ครับกับพี่กบครับผม
สวัสดีครับแหม
โอเค ต้องบอกเลยว่า EP ก่อนๆเนี่ยนะเราได้พาทุกท่านไปเจอรถหลากหลายสไตล์แล้วฮะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตย้อนยุคกลับมาเป็นรถเก่าเช่นเดิมแล้วกันเพราะว่าตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากครับผม
หยุดก่อน
ครับพี่
เขาไม่ได้เรียกรถเก่าไอ้น้อง
อ้าวต้องเรียกอะไรครับ
เรโทร
นี่เรโทร เดี๋ยวไม่เท่นะ
เดี๋ยวไม่เท่
โอเครถเรโทรวันนี้นะครับอยู่ข้างๆกายผมเลยก็คือเจ้านี่เลยครับ Toyota COROLLA KE20 ครับผม
โอ้โห
นี่สวยแน่นอน
นี่เป็นหนึ่งในตำนานเลยนะที่เขาเอามาทำเป็นเรโทรกัน
ใช้คำว่าตำ
ไม่ใช่อย่างนั้น
คนละตำกันเลย
ตำนานคือแบบไม่โทรตำ
ไม่ใช่ตำส้มตำ
ไม่ใช่หนึ่งในรถตำนานเลยที่เขาเอามาทำกัน รถเนี่ยสามารถที่จะแต่งได้หลายแบบ จะเป็นคลาสสิกก็ได้ เป็นวินเทจก็ได้ เป็นเรโทรก็ได้ หรือจะเอากลับไปเป็นแบบ original เลยก็ได้
แล้วอย่างนี้เขาแต่งกันคล้ายๆเดิมเลยไหมครับ
อันนี้ไม่เดิมแล้วล่ะ พี่ดูแล้วนะ
ครับ
อันนี้เขาจะทำเป็นเรโทรก็ตอนนี้เขามีลิ้นเพิ่มขึ้นมาแล้วหนึ่งอย่าง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะ เจ้า COROLLA KE20 คันนี้นะ
ครับ
มันก็จะคล้ายกับคราวที่แล้วไงจำได้ไหมคันสีขาวอ่ะ แต่อันนั้นเป็นโคโรนาไม่ใช่ไวรัสนะ ไม่ต้องกลัว
โอเค แหมมาอีกแล้ว
มุกนี้ตัวเองเล่นแล้วคราวที่แล้ว
โอเค
ก็ COROLLA จะเล็กกว่าโคโรนา นะฮะ เมื่อสมัยก่อนก็จะมี COROLLA Toyota COROLLA Toyota โคโรนาแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นเคซิด้าก็จะเป็นคราวหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าชอบเรโทรอย่างเงี้ยครับผมควรจะต้องแต่งยังไงบ้างครับพี่
โหต้องดูแบบก่อนนะ จะชอบแบบไหนนะฮะและโทรไม่ใช่แบบถึงเวลาเอาของมั่วมาใส่ได้นะอันนี้ยุค 80 คุณเอาของปี 2010 ใส่เงี้ย
ว้ายโป๊ะอย่างนี้เรียกโป๊ะ
มันไม่ใช่อ่ะ นึกออกไหมก็จะต้องไปหาของที่ตรงรุ่นในยุคนู้น
<laughs> ครับ
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของเขาต้องทำให้เนียบที่สำคัญนะฮะอย่างคันนี้เนี่ยรอทำอยู่ดูทรงแล้วนะ อีกเยอะเลย
น่าจะอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะผมว่าคุณผู้ชมน่าจะตั้งคำถามแน่ว่า
อีกเยอะเลยนะฮะ
ของมันหายากถ้าเกิดของแท้ของเก่ามันหายากทำไงอ่ะพี่ถ้าเกิดอยากจะจัดแต่งให้มันตรงตามนี้เลยอ่ะ
นั่นมันสนุกอ่ะ
อ๋อมันสนุกตรงนี้ใช่ไหม
มันสนุกตรงนี้ <laughs> ของพวกเนี้ยเฮ้ยได้อันนู้นมาเว้ยเฮ้ยได้อันนี้มาเว้ยไอชิ้นนี้ทำไม่ได้ทำยังไงดี เคาะเองแม่งเลยก็มี
ขอเอง ตีขึ้นมาเลย
นึกออก ตีเองขึ้นมาเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ
ครับอย่างรถเก่าอย่างเงี้ยแน่นอนอะไรหายากถูกไหมถ้าเกิดจะหาของแท้นี่เรียกว่าโอ้โหแทบจะแบบ
พลิกแผ่นดินไม่ใช่พลิกโลกเลยดีกว่า
พลิกแผ่นดิน <laughs> มันอาจจะต้องมีการเป็นแบบว่าประกอบมาใหม่ให้คล้ายเดิมที่สุดอย่างนี้เนาะและอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงล้ออย่างเงี้ยอย่างรถคันเล็กๆแบบเนี้ยครับล้อมันก็ต้องเล็กเข้าไปใหญ่จะไปหาจากไหนได้
จริงๆแล้วเนี่ยนะคิ้วเนี่ยนะเป็นมงกุฎของใบหน้า
คิ้ว นี่
ล้อนี่เป็นมงกุฎของรถเลยนะ นะฮะเพราะฉะนั้นล้อก็จะต้องไปหาที่ตรงยุคไม่ว่าจะเป็นวาตานาเบ้ผมชอบอะที่ผมชอบยกตัวอย่างเนี่ยผมชอบวาตานาเบ้เพราะว่ามันเป็นล้อกล้วยหอม
ครับ
แล้วมันจะตรงกับยุคพวกเนี้ยแล้วมันเป็นเลโทรเกือบที่สุดแล้วล่ะแต่ว่าประเด็นเนี่ยล้อนี้ก็เท่าไหร่แล้วนะหลายตังค์
ใช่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 
นะฮะ ยางอีก
ยางใช่
เพราะว่ารถสมัยใหม่เองเนี่ยนะฮะยางใหม่ๆเองเนี่ยก็จะทำแต่แบบขอบใหญ่ๆขึ้นมาขอบ 15ขึ้นไป16ขึ้นไปแต่ขอโทษ
ครับ
NANKANG NS2 เนี่ยนะ ครอบจักรวาล
เล็กแค่นี้
มี13 14 15โอ้โหเขามีแทบทุกไซส์อ่ะ
13 ใส่ได้ โอ้โห
ใช่ป่ะแล้วลายมันก็จะเป็นแบบเป็นลายที่แบบเข้ากับรถด้วยอีกต่างหากเขาทำได้หลายอย่างนะ NS2 เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Flat Style VIP Standard หรือรถที่วิ่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยรถใหม่ๆพวกเนี้ยก็ใส่ได้อีกต่างหาก
ครับ โอ้โหเรียกว่า NANKANG นี่ครอบจักรวาลเลย
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็
ถ้าเรื่องล้อนี่คือ
มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะฮะโดยเฉพาะยางNANKANG NS2 เนี่ยนะ เขามีแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว
ครอบจักรวาลใครที่อยากจะแต่งเรโทรหาแบบว่าล้อเล็กๆนะครับNANKANG
ใช่
NS2 ครับผมแนะนำเลย
ผมก็แนะนำครับ
อ๋อโอเค <laughs> ครับ
แถมอีกอย่างหนึ่ง ราคาไม่แพง
อ้าวราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงด้วยราคาจับต้องได้
พูดเป็นเล่นพี่ผมว่าก็เป็นหมื่นแหละ
ไม่ถึ
โอ้ยพี่
งไม่กี่ตังค์หรอกไม่แพงเขาเรียกว่าอะไรคอนเซปต์ในการแต่งรถของผมเลยนะ
ครับ
ดีหรูถูก
นี่ดีหรูถูก
NANKANG NS2 ตอบโจทย์ของผมหมดทุกอย่าง
ครบเรียกว่าครบ
ใช่แล้ว
ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเรโทรนะครับการแต่งแบบเรโทรน่าจะได้ความรู้จากพี่กบไม่มากก็น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่กบผมฝากหน่อยพี่ถ้าเกิดใครที่อยากจะแต่งแนวเรโทรแบบนี้
ครับ อือหือ
พี่ฝากแบบว่าสรุปคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมได้ฟังหน่อยละกันว่าต้องเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ผมฝากปิดรายการเลยละกันเนี่ยผมไปก่อนนะพี่สวัสดีครับผมลาไปก่อนพี่สวัสดีครับพี่
โอ้โห อ่าฮะ สวัสดีครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคนะฮะก็คือ retro เองเนี่ยภาษาอังกฤษเขาย่อมาจากคำว่า retrospective อย่างที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คือหาของในยุคนั้นที่มาใส่นะครับพยายามเจ็บตัวให้น้อยที่สุดนะฮะหารถที่สภาพดีไม่ผุมากไม่งั้นเนี่ยการที่จะมาเริ่มต้นใหม่สักคันหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินเยอะแล้วก็หาสไตล์ตัวเองให้ดีว่าชอบแบบไหน retro ทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ตรงยุคเท่านั้นเองครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับวันนี้นะฮะวันนี้เราเป็นเรโทรนะครับแต่ EP หน้าและ EP ต่อไปจะเป็นรถอะไรบ้างนะฮะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันฮะเพราะว่ายาง NANKANG เองเขามีหลายแบบหลายสไตล์จริงๆ ไม่ว่ายางจะเป็นยางออฟโรดยาง on-road ยางรถซิ่งเยอะแยะไปหมดฮะแต่สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ